สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่ต้องบอกว่าเหลือเชื่อมากๆเลยนะคะ เป็นเรื่องจริงของผู้ชายคนหนึ่งที่รอดชีวิตมาได้ หลังจากติดอยู่ในเรือที่จมอยู่ใต้ทะเลลึก เกือบ 3 วันเต็มๆค่ะ ชื่อของเขาคือ HarrisonOkene เป็นเรื่องที่แบบท้าทายขีดจำกัดของคนเราจริงๆ
ใช่ครับ คือเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องโชคช่วยธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันเป็นการผสมผสานของหลายอย่างมาก ทั้งสัญชาตญาณ ความเข้มแข็งทางจิตใจ แล้วก็ปัจจัยแวดล้อมที่มัน ลงตัวพอดีแบบไม่น่าเชื่อ ในสถานการณ์ที่แบบมองมุมไหนก็ดูสิ้นหวังไปหมดแล้วครับ
ค่ะ เรามาลองไล่เรียงเหตุการณ์กันนะคะ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย คือเรื่องมันเกิดวันที่ 26 พฤษภาคม ปี 2013 มีเรือลากจูงลำหนึ่ง ชื่อว่า Just Con 4 ค่ะ
ครับ เรือลำนี้กำลังทำงานอยู่แถวๆนอกชายฝั่งไนจีเรีย
ใช่ค่ะ แล้วเหมือนกับว่าเจอคลื่นลมแรงมากๆ ก็เลยพลิกคว่ำแล้วก็จมลงไปค่อนข้างเร็วเลย
ครับ จมลงไปลึกประมาณ 30 เมตรได้
ซึ่งตอนนั้นเองคุณ HarrisonOkene ซึ่งเป็นพ่อครัวบนเรืออายุ 29 ปี เขากำลังอยู่ในห้องน้ำพอดีเลยค่ะ
จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คือตอนเรือจมเนี่ยเขาไม่ได้ถูกพัดออกไป หรือว่าจมน้ำเหมือนลูกเรือคนอื่นๆอีก 11 คน แต่เขาดันไปติดอยู่ในห้องน้ำของวิศวกร ซึ่งมันกลายเป็นเหมือน ที่ที่เรียกว่าโพรงอากาศหรือ Air Pocket นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะโพรงอากาศ
ใช่ครับ ขนาดมันก็ไม่ได้ใหญ่นะ สูงแค่ประมาณ 4 ฟุต หรือเมตรนิด ๆ เอง แต่พื้นที่เล็ก ๆ ตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้เขามีอากาศหายใจพอที่จะรอดชีวิตอยู่ได้ คนเดียวเลยครับ จากทั้งหมด
โห นึกภาพตามแล้วแบบ น่ากลัวมากเลยนะคะ เกือบ 72 ชั่วโมงก็คือ 3 วันเต็มๆ ที่ต้องอยู่ในความมืด ใต้น้ำทะเลที่มันเย็นจัดๆ โดยมีแค่อากาศในโพรงเล็กๆ แค่นั้น
สภาพมันสุดขั้วจริง ๆ ครับ คือมืดสนิทแน่นอน แล้วก็น้ำทะเลนี้เย็นมาก เขาไม่มีอาหารไม่มีน้ำจืดเลยนะครับ แล้วก็ใส่แค่กางเกงบ็อกเซอร์ตัวเดียว
โห
ใช่ครับ แล้วที่น่าสนใจมาก ๆ จากที่เขาเล่าเนี่ย นอกจากความทรมานทางกายแล้ว จิตใจนี่หนักเลยครับ คือต้องสู้กับความกลัวตลอดเวลา แล้วก็ได้ยินเสียงแปลก ๆ ที่เขาเชื่อว่าเป็นเสียงเหมือนสัตว์ทะเล ที่กำลังกัดกินร่างของเพื่อนๆเขาอยู่นอกโพรงอากาศนั้นนะครับ
อือหือ ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ เกือบ 3 วันในสภาพนั้นมันเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้จริง ๆ แล้วอะไรเป็นปัจจัยหลักๆ ที่ทำให้เขายังมีสติแล้วก็ร่างกายยังทนไหวอยู่ได้คะ เท่าที่ข้อมูลเรามี
ครับจากข้อมูลที่เราศึกษามาเนี่ยมันมีหลายอย่างประกอบกันนะครับ อย่างแรกเลยคือพลังใจ เขาบอกว่าเขาสวดภาวนาตลอด แล้วก็นึกถึงภรรยา อันนี้มันเหมือนเป็นหลักยึดทางใจนะครับ ช่วยให้เขายังมีสติอยู่ได้ ท่ามกลางความโดดเดี่ยวสิ้นหวังแบบนั้น
อืม ค่ะ
อย่างที่สองก็คือสัญชาตญาณการเอาตัวรอดล้วนๆเลยครับ เขาพยายามหาพวกแผ่นไม้แถวๆนั้นมาต่อๆกันทำเป็นเหมือนแพเล็กๆ ให้ร่างกายส่วนบนของเขาพอจะพ้นจากน้ำเย็นๆได้บ้าง
อ๋อ เพื่อรักษาอุณหภูมิร่างกาย
ใช่ครับ ช่วยลดภาวะที่ร่างกายจะสูญเสียความร้อนไปได้บ้าง ไม่มากก็น้อยครับ
แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึง หลังจากผ่านไปเกือบ 3 วัน ทีมกู้ภัยจากบริษัท DCN Global ก็มาถึงที่เกิดเหตุ แต่ว่าภารกิจหลักของทีมตอนนั้นคือมาเพื่อกู้ร่างผู้เสียชีวิตใช่ไหมคะ ไม่ได้คิดว่าจะเจอใครรอด
ใช่เลยครับ ไม่ได้คาดคิดเลย ตอนนั้นคือเป็นภารกิจกู้ร่างแล้ว แล้ววินาทีที่แบบต้องจดจำไปตลอดเลยก็คือ ตอนที่นักประดาน้ำชื่อนิโคฟานเฮเดนกำลังสำรวจซากเรือในความมืดมิด แล้วเขารู้สึกเหมือนมีมือมาแตะตัวเขา ตอนแรกเขาก็นึกว่าเป็นศพที่ลอยมาติด แต่พอหันไปส่องไฟดูเท่านั้นแหละครับ ก็ต้องช็อกไปเลย เพราะเจอคุณ Harrison Okene ยังมีชีวิตอยู่
โห เหลือเชื่อมาก
ครับ มีคลิปวิดีโอจากกล้องติดหมวกบันทึกเหตุการณ์นี้ไว้ด้วยนะครับ เป็นภาพที่แบบทั้งช็อกทั้งเหลือเชื่อมาก
ค่ะ แค่เจอตัวรอดก็ว่าเหลือเชื่อแล้วนะคะ แต่การจะพาคนที่ติดอยู่ใต้น้ำลึก 30 เมตร แถมอยู่มานานเกือบ 3 วันเนี่ยขึ้นมา มันก็มีความเสี่ยงทางร่างกายมากๆเลยใช่ไหมคะ โดยเฉพาะเรื่องแรงดัน
ๆ ถูกต้องเลยครับ อันนั้นคือความท้าทายใหญ่มากๆ ต่อมาเลยคือการที่เขาอยู่ใต้แรงดันสูงนานขนาดนั้นเนี่ย มันทำให้มีก๊าซไนโตรเจนละลายเข้าไปในเลือด ในเนื้อเยื่อร่างกายปริมาณสูงมาก ถ้าเกิดดึงเขาขึ้นสู่ผิวน้ำทันทีเลยเนี่ย จะเกิดภาวะที่เรียกว่าโรคน้ำหนีบ หรือ decompression sickness อย่างรุนแรง
ซึ่งอันตรายถึงชีวิตได้เลย
ใช่ครับ อาจจะเสียชีวิตได้เลย
แล้วทีมกู้ภัยเขามีวิธีจัดการกับความเสี่ยงตรงนี้ยังไงคะ
ครับ เขาต้องทำอย่างระมัดระวังมาก ๆ แล้วก็เป็นขั้นตอนเลยครับ เริ่มจากส่งหน้ากากออกซิเจนให้เขาใส่ก่อนใต้น้ำ จากนั้นก็ค่อยๆ พาเขาเข้าไปในอุปกรณ์ที่เรียกว่าระฆังดำน้ำหรือ diving bell มันเหมือนเป็นห้องปรับความดันใต้น้ำอะครับ เพื่อจะพาตัวเขาขึ้นมาสู่ผิวน้ำอย่างช้าๆ และปลอดภัย
ค่ะ
แต่ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะขึ้นมาถึงบนเรือกู้ภัยแล้วเนี่ย เขายังต้องเข้าไปอยู่ในห้องปรับความดัน หรือ decompression chamber บนเรืออีก
อีกนานไหมคะนั่น
อีกตั้ง 60 ชั่วโมงครับ เพื่อให้ร่างกายค่อยๆ ขับไนโตรเจนส่วนเกินออกมาอย่างช้าๆ จริงๆ ป้องกันอันตรายถึงชีวิตครับ
เป็นกระบวนการที่ซับซ้อนแล้วก็ต้องใช้ความเชี่ยวชาญสูงมากๆเลยนะคะ พอเขาพ้นขีดอันตรายมาได้ เรื่องราวก็ดังไปทั่วโลกเลยเนาะ กลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังไปเลย แต่ก็น่าคิดนะคะว่าชีวิตหลังจากนั้นคงไม่ง่าย เพราะต้องเจอฝันร้ายต้องกลัวทะเลไปเลย
ใช่ครับ แต่สิ่งที่ผมคิดว่าน่าทึ่งมาก ๆ ในบทสรุปของเรื่องนี้ คือการตัดสินใจของคุณแฮร์ริสันเอง เขาเลือกที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวนั้นนะครับ ด้วยการไปเรียนดำน้ำ
ใช่ค่ะ อันนี้น่าทึ่งจริง ๆ แล้วเรื่องก็จบได้แบบประทับใจมาก คือปี 2015 เขาสอบผ่านได้ใบรับรองเป็นนักประดาน้ำเชิงพาณิชย์ แล้วคนที่มอบประกาศนียบัตรให้ก็คือหนึ่งในทีมกู้ภัยที่เคยช่วยชีวิตเขาขึ้นมาจากใต้น้ำนั่นเองค่ะ
ครับ เป็นอะไรที่พิสูจน์ความเข้มแข็งของจิตใจมนุษย์ได้ดีจริง ๆ นะครับ เรื่องนี้มันตอกย้ำเราเลยว่า แม้ในเวลาที่มันดูมืดมนที่สุดแล้วจริง ๆ เนี่ย ความหวัง การปรับตัว มันสร้างปาฏิหาริย์ขึ้นมาได้จริง
เรื่องนี้ทำให้เราต้องกลับมาคิดเหมือนกันนะคะว่าไอ้ขีดจำกัดของร่างกายของจิตใจคนเราเนี่ยจริง ๆ แล้วมันอยู่ตรงไหนกันแน่สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ ต้องขอลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในเรื่องราวต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ๆ สวัสดีครับ